Hi there! In this video, you are going to learn about present simple tense. Present simple tense นะคะ ถือเป็น tense แรกในภาษาอังกฤษที่เราเรียนกันนะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า เมื่อไหร่นะที่เราสามารถใช้เจ้า present simple tense ได้ และโครงสร้างประโยคของเขาเป็นแบบไหน เราไปลุยกันเลย เราจะใช้ present simple tense นะคะ กับเหตุการณ์ที่เป็นจริงเสมอค่ะ ยกตัวอย่างเช่น The sun rises in the east. Bangkok is the capital city of Thailand. นอกจากนี้นะคะเราก็ยังสามารถใช้ present simple tense นะคะ กับเหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ โดยเรามักจะมี adverb of frequency นะคะ นั่นก็คือคำบอกความถี่ใช้ร่วมด้วยนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I read English books every day. He sometimes goes out with friends. นอกจากนี้นะคะเราก็ยังสามารถใช้ present simple tense นะคะ พูดถึงตารางเวลาได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น The mall opens at 10 o'clock in the morning. The train to หัวหิน leaves at 7 a.m. และเรายังสามารถใช้ present simple tense นะคะ พูดถึงความชอบ ความคิดเห็น หรือความรู้สึกก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น I don't like snakes. Pad Thai is delicious. จากตัวอย่างประโยคทั้ง 4 ประโยคนี้นะคะ เด็กๆก็จะเห็นได้ว่า โครงสร้างประโยคของ present simple tense นั่นก็คือเราจะใช้ verb ช่องที่ 1 นั่นเองค่ะ subject บวก verb ช่องที่ 1 ค่ะ และในตอนนี้นะคะเด็กๆก็รู้แล้วนะว่าโครงสร้าง present simple tense นะคะ เราจะใช้ subject บวกด้วย verb ช่องที่ 1 นะคะ แต่ verb ช่องที่ 1 ของเรานะคะ เด็กๆจะต้องมีการผันตามประธานนะคะ โดยถ้าประธานเป็นเอกพจน์ ยกตัวอย่างเช่น he, she, it, a boy, a tiger, Jane เหล่านี้เป็นเอกพจน์เพราะว่าเป็นหนึ่งเนาะ he ก็คือผู้ชายหนึ่งคน she ก็คือผู้หญิงหนึ่งคน ดังนั้นถ้าประธานเป็นเอกพจน์ verb เราจะต้องมีการเติม s หรือ es ค่ะ ก็จะเป็น he walks, she walks, it walks ในตรงกันข้ามนะคะ ถ้าประธานของเราเป็นพหูพจน์นะคะ โดย I กับ you ก็ยังถือว่าเป็น I กับ you นี่ถือว่าเป็นประธานในกลุ่มพหูพจน์เนาะ I you we they boys Jane and Tim เหล่านี้นะคะ เราไม่ต้องเติม s ที่ verb นั่นเองค่ะ เราก็ใช้ walk ธรรมดาได้เลย I walk you walk we walk นะคะ โอเคค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ ถ้าประธานเอกพจน์ก็คือมีหนึ่ง verb จะต้องเติม s หรือ es แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ก็คือมีมากกว่า 1 verb เราไม่ต้องเติม s นะคะ และไม่ต้องเติม es นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ teacher คะ ในการเติม s หรือ es ที่ verb เนี่ย เราจะเติมยังไงคะวันนี้นะคะ teacher ก็จะมาสอนหลักการเติม s และ es ที่ verb นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ถ้าคำกริยาหรือ verb เหล่านั้นเนี่ย ลงท้ายด้วย s ss ch sh x o and z นะคะ เหล่านี้ให้เด็กๆเติม es นะคะ ยกตัวอย่างเช่น watch watch ลงท้ายด้วย ch ดังนั้นเด็กๆก็จะเติม watch เติม es ก็จะเป็น watches go ค่ะ go ลงท้ายด้วย o ดังนั้นเราก็จะเติม es เช่นเดียวกันนะคะ wash ลงท้ายด้วย sh เราก็จะเติม es ค่ะ ข้อ 2 นะคะ ถ้า verb เหล่านั้นเนี่ยลงท้ายด้วย y และตัวด้านหน้า y ไม่ใช่ a e I O U ถ้าเราเช็คแล้วหน้า y ไม่ใช่ a e I O U ให้เด็กๆเปลี่ยน y เป็น I ก่อน จากนั้นค่อยเติม es ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หน้า y เป็นตัว l ซึ่งไม่ใช่ a e I O U เราจะต้องเปลี่ยน y เป็น I ก่อนนะคะ แล้วเติม es ค่ะ หน้า y ไม่ใช่ a e I o u ให้เด็กๆเปลี่ยน y เป็น I แล้วเติม es แน่นอนค่ะ ข้อนี้ study หน้า y ก็ไม่ใช่ a e I o u เด็กๆก็จะต้องเปลี่ยน y เป็น I และเติม es เก่งมากค่ะ แต่ถ้าหน้า y ของเรานะคะ เป็น a e I O U เด็กๆไม่ต้องเปลี่ยน y นะคะ ให้เด็กๆเติม s ได้ทันทีค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า play นะคะ หน้า y เป็น a อาฮ่าดังนั้นเราก็เติม s ได้เลย และนี่นะคะก็คือหลักการเติม s หรือ es นะคะ แต่เด็กๆต้องจำนะว่าเราจะเติม s หรือ es ที่ verb ก็ต่อเมื่อประธานเป็นเอกพจน์นั่นเองนะจ๊ะสำหรับประโยคใน present simple tense นะคะ หรือว่า tense อื่นๆ เนี่ย จริงๆ แล้วมันก็มีหลายชนิดเนาะ ไม่ได้มีแค่ประโยคบอกเล่านะคะ มีทั้งประโยคบอกเล่า ปฏิเสธ คำถามแบบ yes no question หรือคำถามแบบ WH question นะคะ และในวันนี้นะคะ teacher ก็จะมาสอนวิธีการทำประโยคบอกเล่าเนี่ยให้เป็นปฏิเสธคำถามทั้งสองชนิดเนาะ เราก็ยังคงจะต้องยึดหลักการเดิมนะคะว่า เราจะต้องแยกว่าประโยคนี้ประธานเป็นแบบเอกพจน์ หรือเป็นแบบพหูพจน์ค่ะ เพราะประโยคที่ประธานเป็นเอกพจน์เนี่ยก็จะมีหลักการใช้ไม่เหมือนกันเนาะ ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ Nick usually goes to bed early ซึ่ง Nick เป็นประธานเอกพจน์นะคะ เอกพจน์ก็คือมีหนึ่งคน ดังนั้น verb จะต้องมีการเติม s หรือ es เนาะ แต่เนื่องจากคำว่า go ลงท้ายด้วย o เราเลยเติม es นะคะ Nick usually goes to bed early การที่เราจะทำให้เป็นปฏิเสธ การทำให้เป็นปฏิเสธคือมันมี not ใช่ไหมคะ เราไม่สามารถเอา not มาใส่ได้นะคะ เราไม่สามารถเอา not มาใส่ได้เลยทันทีค่ะ แต่เราจะต้องมี superhero ซึ่ง superhero ของเราที่จะเอามาใช้ใน present simple tense จะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือ do and does นั่นเองค่ะ ในส่วนของประธานเอกพจน์นะคะ hero ที่รับหน้าที่ในการช่วยประโยคปฏิเสธของประธานเอกพจน์ก็คือ does นั่นเองค่ะ เราจะมีการเอา does มาช่วยนะคะ และเมื่อมีการใช้ does จากประโยคที่เคยมีการเติม s es เราจะต้องมีการตัด s es ออกนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Nick usually goes to bed early เวลาทำให้เป็นปฏิเสธค่ะ Nick does not usually go จากเดิมมี es ใช่ไหมคะ แน่นอน teacher บอกแล้วว่าถ้ามี does มา does มันจะดูด ses ไป ดังนั้นก็จะเหลือแค่ go ก็จะเป็น Nick does not usually go to bed early โอเค ในการทำเป็น yes no question เราก็แค่จะเอาเจ้า does นะคะ ออกมาไว้ด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็น Does Nick usually go to bed early? แต่ต้องอย่าลืมนะว่าถ้ามี does แล้วตรงนี้ต้องไม่มี s หรือ es นะคะ โอเคค่ะ ในการทำเป็น WH question นะคะ เด็กๆจะต้องดูก่อนว่าในประโยคบอกเล่าเนี่ย มันมีอะไรที่เราสามารถทำเป็นคำถามได้บ้างอย่างถ้าเราจะถามในแง่ของ usually ก็คือถามความถี่ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ how often โอเค ก็จะเป็น how often โครงสร้างหลังจากนี้ก็จะเรียงเหมือน yes no question เลยเนาะ ก็จะเป็น how often does Nick เนื่องจาก usually เป็นคำถามที่เราต้องการจะถาม ดังนั้นในประโยคคำถามเราจึงจะไม่เอาคำว่า usually มา ก็จะเป็น how often does Nick go to bed early โอเค นี่เองค่ะ ในส่วนของประธานพหูพจน์นะคะ สิ่งที่เราจะเอามาใช้แน่นอนก็ต้องเป็น do ประโยคปฏิเสธก็จะได้ว่า they do not usually go to bed early พอเป็นคำถามแบบ yes no question ค่ะ ก็จะเป็น do they usually go to bed early พอเป็น WH question ก็จะคล้ายๆกับประโยคที่เป็นประธานเอกพจน์นั่นเอง ก็จะเป็น how often do they go to bed early ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าลายมือ teacher ไม่สวยนะคะ โอเค ลายมือแพทย์นะคะ และนี่นะคะก็คือการเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นปฏิเสธ yes no question และ WH question ค่ะ ค่ะ แล้วเพื่อเป็นการฝึกฝนแล้วก็เช็คความเข้าใจของทุกคนนะคะ เราลองมาทำ exercise นี้ไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มจากดูจากประโยคบอกเล่านะคะ ที่เขาให้มาก็คือ Jane go to the park with her friends every weekend เรานำ go มาใส่ค่ะ แต่ทีนี้เนื่องจาก Jane เป็นประธานเอกพจน์นะคะ verb จะต้องมีการเติม s หรือ es ค่ะ แต่เราจะเลือกเติม s หรือ es ให้ดูที่ go ค่ะ ดูที่ verb verb ตัวนี้ลงท้ายด้วย o จากที่เราเรียนไปเมื่อข้างต้น ลงท้ายด้วย o เราต้องเติม es ก็จะได้ว่า Jane goes to the park with her friends every weekend โอเค ต่อมาค่ะ การทำเป็นประโยคปฏิเสธ เราต้องการ not ใช่ไหมคะ เพราะปฏิเสธคือไม่ ดังนั้นการจะเติม not เราไม่สามารถเติมได้เลย เราต้องเอา heroes มาใช้ verb ที่เรานำมาใช้ช่วยในที่นี้ก็คือ do กับ does ค่ะ จะใช้ do หรือ does ให้ดูที่ประธานเหมือนเดิม เนื่องจากประธานเป็นเอกพจน์ Jane เราจะใช้ does ประโยคที่ได้ก็จะเป็น Jane does not go เมื่อมี does แล้ว go ต้องไม่มี es Jane does not go to the park with her friends Every weekend? ใส่จุด full stop ด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะการทำเป็น yes no question ให้เราเอา does หรือ do มาไว้ด้านหน้าเนาะ ดังนั้นข้อนี้เจนเราก็จะใช้ does Jane เนื่องจากเจนเป็นชื่อเฉพาะนะคะ เรายังคงต้องเขียนเจนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ Does Jane go to the park with her friends every weekend? เป็นประโยคคำถาม เครื่องหมายที่ใช้ต้องเป็น question mark และ WH question ค่ะ เราลองมาดูที่บอกเล่าก่อนนะว่าเราพอจะถามอะไรได้บ้างจาก WH question เราสามารถถามว่าไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ ถาม to the park ไปที่ไหน คำตอบคือไปที่ park ดังนั้น WH word ที่เราจะเลือกใช้ นั่นก็คือคำว่า where หรือถ้าเราอยากถามว่าไปกับใคร ไปกับใครคำตอบของเจคำตอบในที่นี้ก็คือไปกับเพื่อนใช่ไหมคะ กับไปกับใคร WH word ที่เราจะเลือกใช้นั่นก็คือคำว่า who โอเค เดี๋ยวลองทำให้ดูทั้งสองแบบเลยเนาะลองเริ่มจาก where ก่อนนะคะ การที่เราจะถามว่าเจนไปที่ไหนกับเพื่อนทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ ในคำถามเราจะต้องไม่มีคำว่า go to the park เพราะอะไร เพราะตรงนี้คือคำตอบค่ะ เราลองมาดูกันนะคะ ประโยคก็จะได้ว่า Where does Jane go with her friends every weekend? คำตอบก็จะเป็น Jane goes to the park with her friends every weekend หรือถ้าเราจะใช้ who ค่ะ ถ้าเราต้องการถาม who ดังนั้นเราจะต้องไม่เอา her friend มาอยู่ในคำถาม ก็จะได้ว่า Who does Jane go to the park with Every weekend แล้วก็ question mark นะคะ Who does Jane go to the park with every weekend? คำตอบก็จะเป็น Jane goes to the park with her friends every weekend นั่นเองค่ะ Alright guys, since I believe that practice makes perfect, so now this is your turn. ต่อไปนะคะเพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะ อยากให้ทุกคนลองเอาโจทย์ต่อไปนี้นะคะ ไปลองทำนั่นก็คือ Wendy and Morgan do homework together every Friday evening นะคะทำเป็นประโยคปฏิเสธคำถาม yes no question และ WH question ค่ะ Hope you enjoy my video and learn more about present simple tense. I'll see you in the next video. Have a good one.